ตัวนั้นเหรอ ตัวนั้นเป็นของแม่เขาอะ ตัวนั้นน่ะ ตัวนั้นพ่ออะพ่อดีไข่ นี่ไงผมเคยบอก นี่พ่อนี่ พ่อนี่
เหรอ
นี่ เขาว่าดิ้นข้าวมัน
เหรอ
ตัวนี้มันกินข้าวของมัน
ตัวไหน
ตัวนี้ตัวเล็กๆกินข้าว
เหรอ แล้วเจ้าหญิงจะทำยังไงเนี่ย
ตัวนี้แหละ โอ้มันดิ้น โบขา
มาให้มันกินมา
โบขา
ให้มันกิน
ชาย เขากินข้าวเขากินชาย
เหรอ
โบขาตัวดูข้าวมันนะมันกินชาย
เหรอ นี่มันมีลูกด้วยนะเนี่ย
เขาตกใจหนูอีกแล้วอ่ะ
เหรอ
ตัว ที่อันนู้นอ่ะอันนู้นตกใจหนูอีกแล้ว
อ๋อ ต้นมะขามเนี่ย ลูกเต็มเลย ไปเดินไปดูวัวที ไปใกล้มันนะ มาเดินมาทางนี้มา เดินไปดูมันสิเดินไปดูมันสิมันกินน้ำเนี่ย
จะกินน้ำ หนูกลัว
กลัวทำไมลูก
หนูกลัวแม่มัน
นี่มันหรอ
หนูกลัวแม่มันอ่ะ
ไหนแม่มัน
ที่ทำเป่าแม่เนี่ย มันอ่ะทำเป่าแม่ดูนะ
หรอ
มันกินน้ำมันเดีย
หรอ
มันได้มันก็ไม่ได้นั่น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 น่ะนั่นน่ะนั่นน่ะแม่ของมันน่ะนั่นน่ะ
หรอ
นั่นน่ะแม่ของมันนั่นน่ะ
ลูกมันเหรอ
น่ะน่ะลูกมัน
อันนี้แม่มันเหรอ
ใช่ตัวเล็กๆอะ
หรอ
ตัวเขา อะ ต่อมานะ ตามมา จ้ะ หนูไม่มีขนมบ้านกินหรอกหนูเก็บไว้บ้าน
อ๋อมันฉี่เลย
เออมัน
ลูบหัวลูกมันนะ
ดูมัน
ลูบหัวลูกมันนะ ตัวเล็ก ตัวเล็ก
ตัวใหญ่อ่ะตัวใหญ่อ่ะ ตัวใหญ่อ่ะ ตัวใหญ่ พ่อตัวใหญ่
เหรอ
พ่อตัวใหญ่ พ่อตัวใหญ่
เหรอ
พ่อตัวใหญ่
ตัวใหญ่ก็มีเหรอ
ตัวเด็กก็มี
ก็มี
คุณพ่อคะหนูอยากไปดูตัวนู้นอ่ะ
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
ตัว เออตามมาตามมา อะไรนะ
ตัวอะไรเขาเรียกตัวอะไร
ตัวแค่กระเป๋า
หืม
ตัวแค่กระเป๋าตัว
มันคือตัวอะไร
อะไรอ่ะ โอ้ ตัวเด็กตัวเด็กโอ้ย
ตัวเล็ก
ตกไข่ขี้อ่ะ กระตุกไข่ขี้อ่ะ
ไป
โอ้ตัวเล็ก ก็หนูอยากไปดูไก่อ่ะ
นี่ไก่เหรอ
ดูไก่ตีอ่ะ
เหรอไอตีเป็นตัวใหญ่นะ
ใช่ ดูไก่ตัวแต่ตัว
เหรอ
ไก่อ่ะ
ไปเดินนะเดินไปดูมันดูตรงไหน
ไก่ตีอยู่ไหนอ่ะ ว่าขาไก่ตีอยู่ไหน โอ้นั่นนะไก่ตี
หนอ
ใช่
มามันเข้าป่าไปแล้วมา
คุณพ่อขาไก่ตีอ่ะ ไก่ตีมันดูมัน
หนอ
นั่น ลูกมันอยู่นู่น
หนอ
ไก่ตีอ่ะ ลูกมันอ่ะ พ่อมันอ่ะ ไก่ตีมันอ่ะ
เหยียบขี้มันนู่นเป็ดอยู่นู่นนะ ใช่ไหม
นั่นเหรอ
ใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่ใช่อ่ะ
ใช่เปล่า
ไก่ตีอยู่นู่น
เหรอ
นั่นนะไก่ตีอยู่นู่น
เหรอ
ใช่
ตัวใหญ่เลยเหรอ
ตัวใหญ่เลย
มันเยอะไหม
อ๋อ ไก่ตีอยู่นู่น
เหรอ
ไก่ตีอยู่นู่น มันหนูอยากไปดูใกล้ๆมันอยากไปดูใกล้ๆ
ถ้าเดิน มันอยู่ในป่านู่นน่ะเดินไปหามันหน่อยเหรอ
ฮะ หนูมองไม่เห็นเนี่ย
มาดูเป็ดดีกว่านี่เป็ด
หนูมองไม่เห็นเลย
มาดูเป็ดเนี่ย
หนูมองไม่เห็น หนูเรียก ขี้เป็ดอ่ะ
มันเหยียบขี้เป็ดเหรอ
ไหลไปเลย ไหลไปเรื่อยๆเป็ดอ่ะ
เหยียบขี้เป็ดเหรอ
ไหลลูกเปิดเบิกไป
เหยียบขี้เป็ด
เหรอไหน
เนี่ย เราเหยียบขี้เป็ด
เหยียบขี้เป็ด
ขี้เป็ด
เหรอเป็ดตัวนี้เหรอ
เป็ดตัวนี้อะ ตัว
งานก็พ่อไล่เป็ดหน่อย เอาโทรศัพท์ไล่สด
ขี้อ่ะ
อื
ติดมันติดพอมันเห็นยังมะ
ม